เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม replay ดูนะเพราะเออ ผมพูดเลย จบและตาเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดถึงอะเพราะว่าจบแล้วแหละ ไม่ที่ขี้โกงขนาดนั้นเว้ย เอฟเฟกของ Supreme King Dragon Dark Rebellion ทำงานนะครับ ถอด overlay unit หนึ่งหน่วยครับ แล้วก็ดูดพลังของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดครับ เออ สี่พันเจ็ดร้อย ครับทุกคน
Yeah.
คลิปนี้ไม่เหมาะกับเด็กอายุต่ำสิบสามปีขึ้นไป เพราะมีคำหยาบคาย ถ้าอยากดูความบันเทิงก็ให้พ่อแม่มาดูด้วยจะได้โปรโมทพร้อมกัน ฮัลโหลสวัสดีครับ วันนี้ จี เอส อาร์ Channel รอบหนึ่งครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะมาเล่นเกม Yu-Gi-Oh! Master Duel นะครับ Master Duel เนี่ยนะครับ ซึ่งผมจะมาเล่นเทนนะครับ ซึ่งผมก็ไม่รู้จะเล่นโหมดอะไรเหมือนกันนะครับ เพราะว่าตอนนี้มีโหมดใหม่ ที่ชื่อว่าไอ้สักอย่างนี่แหละผมไม่ได้อ่านลืมอ่านชื่อนะ เดี๋ยววันนี้ก่อนที่จะไป battle กันสักสองรอบเนี่ย ผมจะให้ดู deck หลักของผมก่อน ซึ่งอธิบายค่อนข้างที่จะแบบ เออ นานมากๆนะครับ แต่ว่ามันก็คงจะทำแหละนะครับ จะไปที่ deck ครับ ผมตั้งชื่อ deck นี้ว่า Rebirth Raging ครับ โอ้โห ชื่อแม่งอย่างเบียวฮะบอกว่าเบียวแหละ ไอ้เหี้ยมันเบียวแน่ๆ คือ deck มันเบียวเว้ย แต่ว่ามันก็จบง่ายเหมือนกันถ้าดวงดีดวงขึ้นนะ deck deck เนี้ยไม่ใช่ดวงของผมโดยเฉพาะนะครับ เออ ใบแรกที่ผมใส่ก็คือไอใบ ace card ของ deck เนี้ยคือไม่ไม่ถามอะไรนะใบ ace card คันนี้คือ Odd Eye Raging Dragon ครับ ซึ่งใช้ ใช้ monster level เจ็ด สองตัวที่เป็นเผ่ามังกรครับผม แต่ว่า เอฟเฟกของมันถ้าใช้ได้คือ ถ้าใช้ถ้าใช้ ถ้าถ้าถ้าทุยเอาใหม่ ถ้าใช้ Xyz Monster เป็นวัตถุดิบด้วยเนี่ยในที่ที่ rank เจ็ดหรือว่าจาก rank สี่อ่ะเป็นเลเวลเจ็ดอ่ะอย่างอาร์ติมิเลียมแปลงเป็นเลเวลสี่แล้วก็แปลงเป็นเลเวลเจ็ดอ่ะนั่นแหละ เออ ก็สามารถเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะบอกให้ดูนะครับ คือเอฟเฟกของแม่งเนี่ย มันก็ กูชอบที่สุดแล้ว คือกูดูจาก Arc Fight อ่ะ แต่ว่า Arc Fight มันบอกว่า มันบอก มันบอกในอนิเมะผมจะบอกว่ามันอนิเมะคือ ทำลายทั้งหมดคูณด้วยสองร้อยครับ ถอด overlay สองใบครับ เออ และไม่การเอฟเฟกของเวทกับดัก ซึ่งอันนี้คือเอฟเฟกของอนิเมะนะฮะ ส่วนเอฟเฟกของในชีวิตจริงเนี่ยหรือในเกมหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ของที่มันไม่ใช่การ์ตูนอะ คือเอฟเฟกของมันคือ ถอด overlay unit หนึ่งหน่วยทำลายทั้งหมดตรงข้ามทั้งสนามไม่ ก็คือแบบเออสมมุติว่ามีโอเบลิกลงมาแล้วโอเบลิกอ่ะมันไม่สามารถกันแบบการเอฟเฟกที่มันโดนตัวเองได้ คือถ้าโดนออ่ะ ถ้าโดนอใช่ไหม มันก็สามารถทำลายโอเบลิกได้เว้ยซึ่งอันนี้แหละที่ผมอ่ะ ไว้เป็นคลิปที่แล้ว คือคลิปที่แล้วที่เป็นไฮไลท์ อี พี ที่สามอะทุกคน ถือว่าคลิปนี้เป็น อี พี ที่สี่ก็แล้วกันนะครับ เออ นอกเรื่องไปไกลแล้วเอามาต่อดีกว่า ไปอ่าผมพูดเลยว่าตัวเนี้ย แล้วก็สามารถโจมตีได้สองครั้งใน Battle Phase ครับ ถ้าใช้ skill ถ้าใช้ skill ถ้าใช้ skill ของ Odd Eye Raging เนี่ย เออ มันขี้ขี้ขี้โกงอย่างเงี้ยแหละ ไอ้เหี้ยมันนี่ผมเลยใส่มาสองใบนะ แต่ว่ามันมีเกมหนึ่งที่สามารถไม่สามารถใส่สองใบได้นะของยูกิ ก็คือ Yu-Gi-Oh! Duel Links ครับ ซึ่งแม่งใส่สองใบไม่ได้เว้ย ซึ่งโอ้โห มันโดน limit ซะแล้วนะลูกรักผมเนี่ย เออ ไอตัวที่บะมาแล้ว ไอตัวที่นี่คือตัวหลักนะครับ เออ ผมไม่อธิบายเยอะนะครับ ผมขี้เกียจอธิบายนะ อันนี้การ์ดสามัญประจำบ้านใครๆก็รู้จัก ใครเล่นยูกิต้องรู้จักแน่นอนแม็กซี่กับอ่า อ่า อูลาล่านะครับ กูเรียกว่าอูลาล่าแล้วกันนะครับ ส่วนที่ผมใช้เนี่ยที่แบบ อันนี้ก็ใช้นะ Thunderbolt เนี่ยใช้แน่นอนครับ Mirror Force ผมก็ใส่มาใบหนึ่งคือผมอะไรที่มันไม่ค่อยแบบเมื่อก่อนนะใช้เยอะแต่ว่ากูจะใส่มาใบเดียว ไอ้นี่ก็เหมือนกันครับ Call Call by the Grave ครับ ซึ่งตัวนี้เนี่ยไม่ขี้โกงมากแบบแบบไปขัดแม็กซี่อะแม็กไม่ มันขัดแม็กซี่กับอูลาล่าได้คือ สามารถลงไปได้เลยเว้ยลงไปได้เลย แล้วบอกว่าในสื่อสารอะถ้าใช้เอฟเฟกอยู่จะ negate เว้ย negate ปุ๊บรีมูฟออกนอกเกมครับไอ้เหี้ยมันจะโกงตรงนี้แหละกูโคตรเกลียดเลยนะ แล้วผมก็ใส่ Book of Moon ไปได้คือคืออย่างนี้นะทุกคนทำไมผมใส่ Book of Moon มา เพราะว่าบางตัวที่ผมกลัวที่มันแบบแบบเวลาเซตคว่ำใช่ไหมเซตคว่ำแล้วใช้เอฟเฟกไม่ได้ใช่ไหมตอนนั้น ผมเลยใช้เนี่ยถ้ามันเนี่ยถ้ามี Book of Moon อยู่บนมือนะ ผมจะใช้มันและไม่หมายถึงนะไม่ดิ เอาใหม่เอาใหม่เดี๋ยวก่อน ถ้าถ้าถ้าฝั่งตรงข้ามอะถ้าฝั่งตรงข้ามอัญเชิญมา อันนี้อันนี้อันนี้สองมีสองอธิบายนะ อธิบายมีสองอย่างนะ ถ้าเป็นฝั่งเรานะครับ เออ ถ้าเป็นฝั่งเรา ผมจะใช้ Book of Moon ปราบให้มันล้มไวนะครับ ถ้ามันก็ไม่สามารถ flip summon ได้ใช่ไหม ถ้าเป็นกรณีที่สองที่เราโดนเอง โดนแบบ โดน negate effect ตอนนี้หงายหน้าอยู่ ผมจะใช้ Book of Moon นี่แหละ คว่ำหน้าแล้วก็ stand ขึ้นมาใหม่ครับ ขี้โกงอย่างนี้แหละ ไอ้เหี้ยมันขี้โกงไอ้ห่า ผมพูดเลยว่า มันต้อง มันต้องโดนแน่ๆเว้ยคือ เดี๋ยวกลับมากันต่อครับในค่าเกมนะครับ เออ เจอกัน มาก็ไม่ต่อนะครับ ไป battle สองรอบครับ เอ้ยสามรอบดิ คือผมจะเล่นสามโหมดภายในหนึ่งคลิปนะครับ เออ ก็คือถ้า ถ้าแบบถ้าอย่างนี้นะเว้ยคือ ถ้าโหมดไหนชนะมากกว่า คือตอนนี้ผมขึ้นแพลทินัมนะ คือเกือบเกือบเกือบนะ แต่ว่ายังไม่เกือบมีอีกสอง rank ระดับนะ ก็คือ Diamond กับ Master นะครับ แล้วก็มีอีเวนต์ใหม่ครับ ก็คือโดลิสครับ ซึ่ง <laughs> กูก็อยากเล่นนะ แต่ว่า <laughs> คือผมตบเทพมายาในคลิปที่แล้วอ่ะ ได้ครั้งหนึ่ง แล้วกูแพ้ยาวๆเลย กูไม่ชนะ กูไม่ชนะดีๆเลย แบบชนะแบบไอ้เหี้ยกูยอมแพ้ ไม่ครับทุกคน ผมจะเล่น deck ดีเบิร์ดเรจริงที่ผมจัดมานะครับ คือผมไปแก้อะไรมาแล้วอะเออ มาเจอ อ้าว เจอคนชื่อว่าเบิร์ดครับทุกคน ซึ่ง เออ เดี๋ยวเจอกันนะฮะ เฮ้ย ขอเริ่มที่สองได้ไหม แล้วอย่าลำเยอะนะฮะ คือถ้าลำเยอะ ถ้า อ้าว you are go first oking first ครับ ซิปหายแล้วไง คือ deck ผมเนี่ย มันต้องเล่นที่หลังไว้ มันสามารถ โอ ที เค ได้ แต่ว่าผมเลือกคนแรกไง อันนี้คือข้อเสียอย่างหนึ่งที่ผมยังไม่ได้บอกนะครับ ผมต้องเล่น deck นี้คน ผมต้องเล่นคนที่สองเท่านั้นนะ และอีกฝั่งหนึ่งต้องลำไม่เยอะและไม่มีตัวขัดเยอะในมือนะครับ อืมมันจะข้อเสียตรงนี้แหละนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับ เรา เราเราแก้ไขปัญหากันได้นะครับ เราก็ไม่ได้กากขนาดนั้นนะครับ โอ้โห ได้อยู่ ได้อยู่นะ ผมมีแผนแล้วทุกคน ผมมีแผนแล้ว ผมมีแผนแล้ว เอออัญเชิญแบบเซ็ตคว่ำครับ เดี๋ยวมันก็รู้นะฮะ เดี๋ยวมันก็รู้นะฮะ เอ็นครับทานเอ็นไหมครับ ตอนนี้ เธอของเขาครับ จั่วการ์ดครับ เออ ก็เดี๋ยวไปตัดที่หลังเนาะ เดี๋ยว เดี๋ยวตัดใหม่ เฮียมัน มันจะร้อนไหมในเครื่องเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวถ้ามันนานผมจะตัดคลิปนี้เป็นคลิปเดียว แค่รอบเดียวนะครับ เพราะว่าอีกฝั่งมันก็ต้องนานอยู่แล้ว มัน มันชอบนานอ่ะ อันนี้นี่อะไรเนี่ย โอ้โห ดราก้อนไบต์ว่ะ ถ้ามึงจะทำอย่างนั้นนะ ขอแม็กซิโยไหนหน้ามันก่อนละกันนะ <laughs> ทำไมมันเลวอย่างวะเหี้ยเดี๋ยวมึงก็อู้หล่าล่าใส่กูเนี่ย มึงคอยดู คอยดู กูรู้ใส่ รู้ใส่ดี รู้ใส่ดีแล้ว มันเทแล้ว มันเทแล้วเนี่ย มันคิดแล้ว อ้าว ผมสามารถดูได้นะครับ เดี๋ยวมันก็ไม่อัญเชิญนะครับ ไม่ มันต้องอัญเชิญเลยดิ ผมอัญเชิญอ่ะ ผมขอจั่วสักสเกล สเกลแปดอ่ะ เออ เดี๋ยวกูจบได้เลยเนี่ย ผมมีสิ่งนี้เนี่ย สิ่งนี้ เดี๋ยวผมจะบอกอีกทีนะครับ ตอนท้ายคลิปนะครับ แต่ผมจะอัดในมือถือ โอเค ได้ออนไอมาถือว่าเยี่ยมครับผม คือเอาตรงไหม เดี๋ยวผมบอกอีกทีแล้วกัน คือ จะบอกในมือถือท้ายคลิปนะ เพราะว่าผมไม่สามารถบอกตรงนี้ได้จริงๆ คือไอ้นี่มันกระตุก ซึ่งในมือถือมันจะกระตุกน้อยกว่านะ ผมจะไปสรรพคุณ วัวมิสเตอร์เอ็กซ์ปริศนาให้เดียวนะครับ คือมันชื่อว่า Dark Requiem Exceed Dragon ครับ เออ เดี๋ยวผมไปอธิบายเอฟเฟกต์ก่อน บางคนก็รู้แล้วนะ แต่บางคนที่เล่นยูกิ ไม่ได้เล่นยูกินานหรือไม่ได้เล่นเลยก็ไม่รู้นะครับ เอฟเฟกต์ทำงานครับ ผมจะหยิบเพนดูลัมขึ้นมือนะ อ่า มา ผมได้เวลาจัดการแล้ววัน เอ้ย เฮ้ย เดี๋ยว เออ ได้อยู่ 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 เออ ได้อยู่ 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 ไม่ใช่ไม่ได้นะ เออ ไม่ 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 ผมรู้เลย จบแล้วแหละ จบแล้วเถอะ ตาเนี้ย ผมว่าจบแล้วแหละ มันนะจบนะ ไม่ใช่กู หรือกูจะจบหรือเปล่า ไม่รู้ กูกลัวเหมือนกันนะฮะ เวลสี่ได้ปะ เฮ้ย เอ้า กูไปใส่ตอนไหนเนี่ย อ๋อ กูใส่มานานแล้ว ผมลืมว่าผมไม่ได้ใส่ รู้สึกว่าผมไม่ได้ใส่นะ หรือเปล่า ผมจำไม่ได้ ผม ผมแอบ edit ผมจริงๆอ่ะ edit ของโดน โดน โดนลิสครับอ่ะ กับไอ้นี่มันไม่เหมือนกันหรือเปล่า ไม่รู้ ไม่รู้เหมือนกันนะฮะ อันนี้ผมก็ไม่รู้นะ ผมจำไม่ได้แล้ว แต่ก็เอาเหอะนะฮะ ไป ไป จริงๆอะตีตัวใหญ่ก็ได้แหละนะ คือผมไม่รู้ ผมกลัวว่า ถ้าผมไม่อัญเชิญออสไอเนี่ย เออ ออสไอมันกระตุกวะ ไม่ ออสไอมันจะมาแบบเอฟเฟกต์เยอะๆนะฮะ ออสไอเพนดูลัมดากอน คลิปจะกระตุกนิดนึงนะฮะ ต้องทำใจหน่อยฮะ อ้าว ทำไมเป็นเงี้ย ขออนุญาตอัญเชิญดาร์ควอลลอมนะครับ เดี๋ยวมึงก็รู้นะครับเทคนิคเทคเคล็ดลับนะครับ ผมจริงๆผมใส่รู้สึกว่าผมใส่นี่ด้วยนะ นี่ครับสิ่งนี้ครับ ผมใส่เพราะว่าผมจำผมไม่รู้ว่าผมใส่อะไรไปบ้างอะ ใน deck โดรีครับมันอาจจะไม่เหมือนกันนะ เดี๋ยวผมไปอธิบายท้ายคลิปเหมือนเดิมนะครับ เหมือนกันเลยนะครับผมกูใส่ไปวะเดี๋ยวคุณจะให้คุณผู้ชม replay ดูนะครับ เดี๋ยวให้ท่านผู้ชม replay ดูนะครับเพราะเออผมพูดเลย จบและตาเนี่ยไอ้เหี้ยไม่ต้องพูดถึงอะเพราะว่าจบแล้วแหละ ไม่ได้ขี้โกงขนาดนั้นเว้ย เอฟเฟกของ Supreme King Dragon Dark Rebellion ทำงานนะครับ ถอด overlay unit หนึ่งหน่วยครับ แล้วก็ดูดพลังของฝั่งตรงข้ามทั้งหมดครับ เออ สี่พันเจ็ดร้อย ครับทุกคน มา ไปเลย ซิงเคเมดิเชียน แล้วก็ ออสไอโจมตีโดยตรงเปิดซดอะไรวะลืมชื่อท่าไว้ตายไปแล้ว ดูอนิเมะไม่ได้ดูมานานมากนะ เดี๋ยวใครใครรู้ใครดูภาคอาร์คไฟและติ่งอาร์คไฟเหมือนผมเนี่ยเม้นหน่อยนะ เพราะว่าภาคไฟเนี่ยมันไม่มีมันไม่ค่อยมีติ่งเยอะนะ คืออาร์คไฟถือว่าเป็นภาคที่แบบไม่ใช่นับไม่แบบเอาได้ได้หมดอ่ะเออ ก็จบแล้วนะครับผมพูดเลยว่าง่ายๆเฮียแบบ เออไอ้เฮียมันจั่วดีวันนี้กูจั่วดีไง เออ แต่ก็จั่วดีจริงๆนะขอบคุณที่จั่วดีนะ อ่าดูเอลิสดูดูเอลิส level up ครับทุกคน ก็เออไอ้เหี้ยเออเดี๋ยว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  level level up ครับ ขออีกตาหนึ่งได้ไหมกำลังกำลังห้าวนะกำลังห้าวไอ้เหี้ยกำลังห้าวจริงครับกำลังห้าวช่วงนี้ เดี๋ยวตานี้จบ ไม่เอาดีกว่าไอ้เหี้ยเล่นแรงแล้วกลัว กูเล่นเนี่ยขับเนี่ยแหละ สุดๆนะด่าปั๊มแรงไอ้ปั๊มเพชรเนี่ย จนกว่ามันจะจบเว้ยซึ่งมันต้องมี อี พี ที่ห้าที่เป็นแบบ cast เกมแน่นอน แต่ว่าผมจะสลับกับไฮไลท์นะ เพราะว่าไฮไลท์มันก็ต้องแบบ คือไฮไลท์มันก็ต้องลง แต่ต้องลงแยกที่ไม่เหมือนกับไอคลิปแบบนี้ คลิป cast เกมแบบนี้นะฮะ พูดเลยว่าทำแบบนั้นไม่ได้จริงๆนะ มันก็ยากเหมือนกัน ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับคนดูเห็นสปิริตผมแล้ว เออ เออผมเห็นสปิริตแล้ว คือผมไม่ค่อยเล่นยูกิแบบ cast เกม ผมไม่เคยเล่นยูกิ cast เกมเลยเว้ย เออ ผมก็บอก ผมก็พูดเลยว่า ผมกล้าพูด โอ้ เพนดูลัมห้าตัวเลยเหรอ เฮ้ย เดี๋ยวนะ เดี๋ยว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 พี่ กูพูดเลย ตานี้กูชนะแล้ว
เห็นเลยว่าฝั่งตรงข้ามตอนผมตัด ผมคิดว่าผมจะให้ชับคลิปให้มันสั้นลงนะครับ ผมจะเปิดเพลงให้เขารำนะครับผม
ไอหมอบการ์ดด้วย กูรู้แล้ว มันเอามาออร่ามาบอกนะฮะ ขอสักตัวได้ไหม เอาไว้ตีอ่ะ โอเค ไอ้เหี้ยนี่อีกแล้วเหรอ <laughs> มึงจั่วได้ตลอดเลยอ่ะ มันไม่ใช่ เดี๋ยว ขอคิดแผนแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวขออะไรไม้กันหมาแป๊บนึงนะ คือมันต้องไม้กันหมาจริงๆก่อนทุกคน มัน มันใช้ไม่ได้อะ คอมโบเนี่ย เออ มันไม่คงไม่เชนกูหรอกนะ ถ้าเชนกูก็คงไอ้เหี้ยเนี่ย แปะไปเลยนะครับ ในนะต้องไม่ขนาดเสียอะไรแล้วนะฮะ ไม่ต้องเสียอะไรแล้วนะทุกคน นั่นไงแม็กซีครับ แม็กซีแล้วไงอะครับ มึงปาใส่หน้ากูเหรอ แม็กซีผมก็ไม่กลัว ผมบอกเลย ผมไม่กลัวแม็กซีนะ ผมก็จะหมอบแบบนี้ไป เพราะว่า ผมอาจจะได้อัญเชิญการ์ดนอตมิดิเชียนก็ได้ เอามาช่วยตีนะ ช่วยตีแน่พันเปอร์เซ็นต์พูดเลย มา อยากเอาไหม จะเอาไหม จะลองไหม ไม่น่าหรอกวะ ไม่หรอกมั้ง ไม่หรอก มันคงไม่ขัดอะไรเราขนาดนั้นหรอก มันอัญเชิญสอง สองพันห้าขนาดนั้นอ่ะ ไอ้สอง สามพันห้าขนาดนั้นอ่ะ ถ้ามันอัญเชิญยังคิดว่าจะอัญเชิญชนะผมอยู่อ่ะ ผมว่าคิดผิดแล้วแหละ ไม่ใช่คิดผิดหมายถึงนะเว้ย คืออาจจะแบบอัญเชิญแบบ คืออัญเชิญแม็กซีตัวเดียวแล้วมันจั่วได้ใบหนึ่งไง ซึ่งโคอูอาร่าอูลาร่าคงไม่ขึ้นมือไปตอนนั้นหรอกนะฮะ ตอนนี้ผมไม่ได้ใส่ซาร์ใน deck นะ ผมเลยเอาเนี่ยไว้ไว้แบบไก่ใส่แบบไปตีนะ แต่ว่า deck ซาร์ถ้าใครอยากให้ผมเล่นเนี่ย search มาได้ คือผมยัง combo ไม่ติด ผมยังผมยังไม่รู้ว่า deck ซาร์มาเล่นยังไงให้แบบสมบูรณ์อ่ะ แบบเล่นแบบทีเดียวอัญเชิญตัวซาร์ได้ ซึ่งซึ่งผมคิดว่าผมอาจจะต้องฝึก deck ซาร์อ่ะ แต่ว่า deck เนี้ยมันก็เป็น deck ที่ผมอะไว้ปิดเกมโดยเฉพาะนะครับ เออแต่ผมไม่ได้หยิบ Dark Requiem มาใน deck ไง เข้าใจใช่ไหม <laughs> เข้าใจใช่ไหมทุกคน เดี๋ยวผมเล่นให้ดูนะครับ ว่าจักรวรรดิเป็นไงนะครับจักรวรรดิเครือซากนะครับไม่ใช่ไอ้เหี้ยนั่นมันยุคมาจินะฮะอย่าหาพูดนะครับ อันเชิญ Dark Rebellion เอ็กซีดากอน Supreme King นะฮะผมจะเรียกว่า Supreme King Dark Rebellion เหมือนกันนะ ซึ่งมันก็ชื่อนั้นอยู่แล้วนะครับ Supreme King ก็ Dark Rebellion นะครับ เอฟเฟกของไออะไรวะ เชนเซงวิเชียทำงานดูเอาก๊อปพลังของ อ่าไอ้นี่มานะครับจริงๆเอาไว้ขู่นะครับ จริงๆเอาไว้ขู่นะครับเพราะว่าผมจะไปตีตัวนั้นนะครับเพราะว่ามันก็ต้องอยู่แล้วนะครับ ว่าจะโจมตีไม่ได้นะ Attack Damage Step ครับ เอาตรงๆไหม คงไม่มีลินเลอร์ฟอร์สปาหน้ากูหรอกนะ อะไรอ่ะ Special Summon เหรอ Effect Select อืมอะไรวะน่ะ ไม่เข้าใจอ่าอยากทำอยากทำทำอ่าอยากทำทำใช่ไหม เดี๋ยวผมจะดูดพลังนะครับ แล้วก็ถอด Overlay Unit หนึ่งหน่วย เราจะสามารถดูดพลังฝั่งตรงข้ามให้เหลือศูนย์ครับแล้วก็ตีมันเลยครับ เอาเลยอยากทำทำเลยอยากทำเอ้าอ้าวอ้าวอ้าวทำไม negate อ่ะอ๋อไอ้นี่น่าจะ negate นะครับโอ้เรียบร้อย เรียบร้อยเลย กูทำไงดีวะเนี่ยไปเลยเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูกูต้องจบแล้วแหละกูก็ตอนนี้กูแพ้แล้วแหละทรงละแพ้แน่ๆครับแพ้แน่ๆ ดูแล้วแพ้แน่ เออ ถ้าตานี้นะผมจะปล่อยให้สองคลิปนะครับอืม พูดเลยมัน <laughs> วันนี้ Dark Rebellion แม่งเป็น เอ็ม วี พี ว่ะแต่ว่าอ๋อตั้งโจมตีด้วยอ้าวมันเล่นจบกูแล้วแหละนะครับแต่ว่า negate นะครับ negate หมดนะครับ negate หมดทุกตัวของฝั่งตรงข้ามนะครับโคตรโม้เลยโคตรเกลียดเลยตรงเนี้ย ไม่ค่อยชอบเลยอะ negate หมดเลยเนี่ยปะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยดีดีที่ไม่ negate แผงหลังถ้าแผงหลังจบเลยนะ มัน negate หมดเลยอะเดี๋ยวมันตีนี่ตีนี่ตีจริงๆสามพันห้าตีนี่แล้วก็ต้องไม่น่าจะน่าจะไม่น่าจะปิดได้นะถ้ามันคิดจะโจมตีโดยตรงแบบ แบบนี้ เออมันอัญเชิญอีกเดี๋ยวมันจะปิดได้ ถ้ามันเออสามสามพันห้าอีก ถ้ามันเกินเกินสี่พันอ่ะมันต้องมีแบบมันจะมีเกินสี่พันไม่รู้ว่ามีเปล่า deck นี้ผมไม่ค่อยศึกษาในยูกินะเคยเล่นแต่ deck ตัวเองอ่ะเข้าใจใช่ไหม เล่นแต่ deck ตัวเองอ่ะ เออ แล้วก็อัญเชิญ Special Summon from my hand from your hand นะครับ ก็นั่นแหละนะครับผมพูดเลยว่าตานี้กูแพ้แล้วแหละนะครับอาจจะปิดคลิปเลยก็ได้เพราะว่า ผมบอกว่าผมผมบอกว่าสามคลิปสามรอบแต่ว่าผมขอลองสองรอบเพราะว่า ไอการที่แบบอัดจอแบบเนี้ยแล้วเครื่องผมไม่ค่อยแรงนะครับอาจจะช้านะครับเออมันช้าแน่ๆแหละนะครับ ช่วงนี้ผมติดติดยูกิไหมติดโคตรๆครับติดชิบหายอ่ะผมรู้ว่าติดมากครับ เอาพันห้าตีแล้วก็สามพันห้าตีแล้วก็ตีตีตีต่อๆผมรู้ผมรู้ไอ้เหี้ยผมรู้แน่นอนผมรู้ทำไมไม่เอาสองพันตีโดยตรงวะ จริงไหม ไม่รู้ว่ามันตีได้เหมือนกันมั้ง เออ โอ้ลดไปพันห้าครับ เอาตรงๆไหม ตีมันก็จบแล้วเนี่ย เอา เอาไหมไม่เอาสามพันห้าเออ เออว่ะ ใช่ได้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 สามพันห้าตีลดไปหนึ่งพันอันนี้ผมผมอันนี้ตัวคิดช่วยสามตรงข้ามมานี่ มัน <laughs> ก็ชนะอยู่แล้วนะครับสองพันห้าตี สองพันสองพันตีไม่ใช่สองพันห้า ตีครับ เหลือสองพันห้าครับ แล้วก็ตีไปอีกสองพันห้า แล้วก็ตีอีกรอบหนึ่งครับ แล้วก็ผมก็แพ้ครับ แน่นอนไอ้ที่เห็นอนาคตขนาดนี้แล้ว เออ โหสนามบุกครับ Final Blow ครับ ผมโม่เลยว่าผมแพ้แล้วนะครับอ้าอ้าตาย กูตาย เรียบร้อย เออ เดี๋ยวกูอธิบายท้ายคลิปเลยดีกว่านะครับ เพราะว่ามันก็ควรใช้จริงๆนะครับ แต่ว่าไอ้ Dark Requiem คงไม่ต้องไม่ต้องมาอธิบายสรรพคุณแล้วมั้งนะฮะ คือ ผมไม่ต้องอธิบายสรรพคุณของ Dark Requiem แล้วมั้งเนี่ย คือ Dark Requiem มันจะดีกว่า Supreme King อ่านิดนึงนะ คือ อ่าให้ดูเลยอ่ะ คือ Dark Requiem มันจะดีกว่า Dark ไอ Supreme King Dark Rebellion อย่างหนึ่งเนี่ยคือมันมันไม่สามารถมันถ้าไอเนี่ยถอดอีกทีหนึ่งอ่ะถอดไอนี่อีกทีหนึ่งอ่ะก็ดันเชิญ Dark Rebellion ออกมา มันจะ negate ได้ใช่ไหมแต่เนี่ยดูอย่างเดียว negate ไม่ได้ครับ ซึ่งอันนี้ข้อเสียที่ผมแบบสับเพ่ามากๆเลยเออช่างมันเถอะมันก็ได้เหมือนกันนะครับ ก็ชนะตาหนึ่งถือว่าโชว์เมฟอยู่เหมือนกันนะครับ เออ ก็ เดี๋ยว ขอปิดคลิปแป๊บ ยังไงกันบ้างครับ ถ้าวันนี้แบบกระตุกนิดนึงก็ขออภัยด้วยคือผม cast เกมในคอมนะครับ ผมไม่ได้เล่นในมือถือปกตินะฮะ ถ้าใครอยากติดตามผมต่อไปก็กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ ปิ้วอ้าวไอ้สัตว์ต้องกด ต้องกดยังไงเนี่ย ปิ้ว